สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับครัวแล้วแต่หญิงอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ครัวแล้วแต่หญิงได้แจ่วเห็ดตะไคร้จ้า ผักมีหมากสะตอ ผักคอด กระเจี๊ยบลวก หอมแดง สะตอกะยันในใหญ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่ง ข้อยสิเอาให้เบิ่ง สี่ในเต็มฝ่ามือ สิเต็มฝ่ามือข้อยแล้ว อันนี้เป็นอันแจ่วเห็ดตะไคร้ใส่ปลาร้า มาจ้า กินข้าวนำหญิงๆ เด้อ ก่อนที่สิไปกินข้าวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครัวแล้วแต่หญิงแฟนเพจหญิงหญิง วิจิตตาขานยาด้วยเด้อจ้า มาจ้า กินข้าวนำกันพี่น้อง ห่างหายไปโดน บ่ค่อยได้ไลฟ์สด สองสามมื้อ คายากบุญข้าวสากจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวกล่องใหญ่ๆ เลยจ้า มาจ้า กินข้าวนำกัน คำข้าว ข้าวเหนียวคือเก่าละจ้าพี่น้อง เข้ามาเอาไปกินก็หยิบได้เด้อ ผัวจ่มว่าบ่เอาผักไว้ให้ ก็เลยบอกว่ามาหยิบเอา กินข้าวอยู่ข้างกันนะ แล้วบ่เข้ากล้อง
เหี่ยวออกจากปากนะ
บ่จ้ำนะพี่น้อง คุย ให้น้ำอยู่ สะตอ คุยแจ่วเห็ดไคเข้าไป เข้าท่า อย่างจิโปม อย่างนี้มาพี่น้อง มา ซ้ายก็สะตอ ขวาก็สะตอ
บอกว่ามาเอาหมกปลาได้ล่ะ
ยังอยู่
เอา
ยังสองหมกว่ะ
โอ้ย บ่เบิด ใส่กันเนาะ กินแล้ว
เว้าบ่ได้พี่น้อง หิวข้าว กินผักหลายๆ เพิ่นว่า มีประโยชน์ จิโปมตัวนี้เสียงแหลม โอ๊ย เนี่ย กินเข้าไปก็เต้นไปคือเก่า ยุงหลาย ลืมข้าวว่าสิไอ กินหอมแดง วันพระมื้อนี้งดตียุง ตียุงบ่ได้ ตีได้แต่ผัว ละ เปิดพัดลมหันทางมาหาแม่นะ ยุง นี่ฮะ คือพัดลม
ก็คือ
สะตอกะแซ่บแซ่บ เม็ดใหญ่ๆ
ลิ้นบักอมไว้นี่
เดี๋ยวมีเข้าไป แล้วก็เคียง เคียงนี่เรา
เดี๋ยว เดี๋ยว จับเคียงมั่งนึง จับเคียง เอาเยอะ สุดแซ่บ อาหารบ้านเฮา อาหารตามฤดูกาล ปีนี้ได้กินโดนนะ
เนี่ย อืม อย่าง
ติดบ่ติด เอาจ้า
อุ๊ย ขออภัยจ้า มันแสบไปหน่อย
บ้านยามคืนเนาะ โอ้ย ยุง ยุง
แซ่บหลาย
เนี่ย
อือฮึ ปักพัดลม
อิ่มแล้วพี่น้อง อยู่อะ ตี 1 ตี 1 มากินไหม สำหรับมื้อนี้อิ่มแล้วจ้า ค่อยจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหญิงๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า